แม่มีคนหัวร้อนมีคนหัวร้อนหาคอนเทนต์นะ ถูกนะสวัสดีครับสวัสดีป้าไพโรจน์ นี่นะกูไม่ได้ท้านะ กล้าหน่อยนะกล้าหน่อย นะใจไม่ถึงอย่าพูดสวัสดีเจ๊แอนครับ นะ ใจไม่ถึงอย่าพูด กูไม่พูดกูไม่พูดอะไรถึงมึง อันนี้นิทานนะครับเล่านิทานนะ กูไม่พูดอะไรถึงมึง อะไปเกี่ยวอะไรกับมึง มึงเดือดร้อนอะไรเนี่ยกูถามหน่อย เราไม่มีคอนเทนต์ นี่นะ พี่น้อง เอฟ ซี ดูดีๆนะ ผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่ไม่เคยไปแตะลูกเมียใครเลย ไปถามดูได้ผมเคยไปเอาเมียใครมาด่าไหม เห็นไหม อายกเว้นดูไอ้กากนะดูไอ้กาก ฟาดกับไอ้กากผมเคยไปลามถึงลูกถึงเมียมันนะไม่มี คนแม่งมีความรู้นะคนแม่งมีความรู้ คนแม่งเขาเรียกว่าระดับนั้นแล้ว โอ้โหมึงลามไปถึงลูกถึงเมียคนอื่นเขาอะไรมาอะไรเมียกู <laughs> มึงมาอะไร เมียกูอ่ะไม่กูอ่ะ กูกับเมียเนี่ยนะจะบอกไว้ให้นะ กูกับเมียเนี่ย ตัวติดกัน กูไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดนะกูไม่เหมือนคนอื่น เออ ใครใครก็จะไปฟังมึงพูด กูไปอะไรกับมึง <laughs> นะกล้าๆหน่อยถ้ากูไม่เอาอีดาบฟันหัวเนี่ยอย่าเรียกกูธนันนะกล้าๆบุกมาหน่อย ไอสัตว์
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ขอด่าเลยนะ ด่าด่าในนิทานนะ เดี๋ยวมาแบบเอ้ยเป็นเดือดเป็นร้อนจิกจิกอะไรมึงกูไปจิกอะไร มึงชื่อมึงเหรอกูถามนี่เป็นชื่อมึงเหรอ อะเป็นชื่อแซ่มึงเหรอ เออกูวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อข่าว นะอีดำในนิทานมันก็เป็นข่าวอยู่ นะ YouTube ช่องนู้นช่องนี้เขาเล่าข่าวเรื่องมันมาหมด เขาเล่าข่าวเรื่องมันหมดเลย นะ เออกูเขาก็ไปฟังกันทั้งนั้นแหละ กูผิดอะไร นะอุ้ยไม่ไม่มีไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีคอนเทนต์เหรอ <laughs> หรืออาย เออเมื่อวานเมื่อวานนี่วานนี่บอกว่า นะหรือหรือ สามหน่อแตกคอกัน แล้วอาย ฮะ นะสามหน่อแตกคอกันแล้วอาย อ่ะพอมีคนพูดถึงไหนเอ้ยจะบุกแหมนักเลงเอาเดี๋ยวนี้นักเลงนะไอ ไอ ก็เรียกเรียกมันไอ ไอหลักกิโล <laughs> ไอสัตว์ มึงไม่ได้สูงกว่ากูหรอก ไอ้เหี้ยไม่ได้สูงกว่ากู นะ <laughs> นะสวัสดีสามสิบกุมภาครับนะ เอออย่าไปเล่นกับมันเออ มันบอกมันจะบุกมา กูถามหน่อยใจถึงหรือเปล่าเนี่ยใจถึงหรือเปล่า นะ นะ กูเนี่ยกูเนี่ย ไม่ใช่อึ่งยางนะเว้ย กูไม่ใช่อึ่งยางนะมายืนให้คนมาซัดกูโพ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  มึงอย่าลืมนะ กูห้าสิบหกก็จริงแต่กูนักมวยไอสัตว์ <laughs> กูนักมวย นะอาจจะแรงไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่มีสวนอ่ะมีสวนละกันอ่ะ <laughs> แหมจะบุกมา <laughs> รู้เลยกูอยู่ไหน มึงหากูไม่เจอหรอกไอ้สัส ห้ามมาดึกๆ เออ คนเรานะ ผมเนี่ยเอาไปดูได้ไปย้อนดูได้ ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาห้าปีอะนะ นะ ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาห้าปีอะผมไม่เคยลามปามไปหาลูกเมียมันเลย กูถามมึงหน่อย กูเคยลามไปพูดถึงเมียมึงไหม นะ นะ กูเคยลามไปพูดพูดถึงเมียมึงไหม มึงดูกูนี่ไอสัตว์กูยังมีจรรยาบรรณ กูพูดก็พูดถึงใครกูก็พูดถึงคนนั้นไม่มีครับที่กูจะลามไปพูดถึงเมีย เมียมึงจะเป็นยังไงอะไรกูไม่มีกูไม่เคยไปพูดถึง มันต้องมีจรรยาบรรณบ้างไอ้เหี้ยเล่นกันก็เล่นกันอยู่สองคนเล่นด้วยกันเนี่ยไม่เป็นไร นะ อย่าลามอ่ะอย่าลามไปถึงลูกถึงเมีย มึงดูกูนี่ ห้าปีนะ ห้าปีกูทำ YouTube มาห้าปี กูไม่เคยไปเล่นลูกเมียใครเลยสักคนหนึ่ง กูซัดกับไอ้ด่าง ไอ้ด่างเนี่ยกูยังบอกเลยนะว่าไอ้ด่างเนี่ยแม่งอย่างน้อยแม่งก็มีจรรยาบรรณ ไม่เหมือนพวกมึงอะเลอะเทอะ ไม่ไม่มีจะแดกกูอะกูจะบอกให้อะไรให้นะ นะไอ้คนที่พูดถึงกูเนี่ยนะ กูจะบอกให้ฟัง กูทำมาหากินเนี่ย กูขายของเนี่ย ร่ำรวย มีเงินสบายดีกูไม่ต้องไม่ใช่กูไม่พอแต่กูก็ยังอยู่ตรงนี้ กูก็ยังอยากจะเป็นทนันอยู่ตรงนี้อยู่ อ่าไม่ใช่กูไม่มีแดกกูไม่เหมือนคนอื่น มึง ถ้ามึงรู้ว่ากูกำไรวันละเท่าไหร่มึงมึงจะตกใจ โอ้โหเฮียมึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ กูกูแม่งรวมพวกไปขาย ขายอะไรก็ไม่รู้กูยังไม่เคยได้มึงจะตกใจ เพียงแต่กูไม่พูดเอง จริงๆกูไม่ต้องมาพูดตรงนี้ก็ได้ นะมึงมาฟังกูอยู่มึงฟังนะ กูไม่มามาคุยแต่กูกูก็ยังอยากอยู่ตรงนี้ กูก็ยังอยากเป็น เอฟ ซี ที พี คนอย่างกูอย่างน้อยเนี่ย ก็แสดงให้พวกมึงเห็นน่ะพวกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเห็นว่าคนอย่างน้อยเนี่ยคนอย่างกูก็ไม่เนรคุณคน อ่า กูก็ไม่เนรคุณ คนไม่เนรคุณกูจะแสดงเห็นว่าคนที่ไม่เนรคุณคนเนี่ยเขาจะได้ดี นะเขาจะได้ดี กูจะแสดงให้ผู้ที่เนรคุณแต่ละคนเนี่ยที่เนรคุณคนไปเนี่ยเห็นว่าคนไม่เนรคุณคนไม่คิด ไม่คิด หักหลังไม่คิดเนรคุณคน คนนั้นมันจะได้ดี ให้พวกมึงเห็น นะ ให้พวกมึงเห็น เป็นไงอิจฉา เห็นคนอื่นเขาได้ดีอ่ะอิจฉาไง นะ โอ้ยกูกูกูท้านะ กล้าก้าหน่อยกล้าก้าหน่อย อย่าพูดออกไป <laughs> ไม่ทันแล้วพูดไปแล้วพี่น้อย <laughs> ไม่เป็นไร ภาษีก็เสีย ไอสัตว์เดี๋ยวเดือนนี้ต้องไปจ่ายภาษีนี่ผ่อนภาษีอยู่นะ โอ้โดนภาษีเป็นแสนเหมือนกันนะ อ๋อมันมาขอส่วนบุญ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอสมุไรกู นะ อ่ามีคนบอกว่าโอ้โหสมุไรยาวอย่างนี้ มันมาจะจะชักสมุไรทันเหรอ นะ ผมจะบอกอะไรให้ฟัง ฟันทั้งปอก <laughs> เวลาฟันสมุไรที่มีปอกและอีดาบเนี่ย จำไว้นะ เวลาฟันไม่ต้องชักฟันทั้งปอกเลยปอกมันแตกเอง ปอกมันแตกเองมีดแม่งชุบเข้าไปเอง <laughs> มีประสบการณ์ <laughs> นะ เอาตรงๆคือผมมีภาระครอบครัวผมนะครับผมไม่อยากจะไปยุ่งให้เกิด ปัญหาเกิดคดีขึ้นมากับผมอีกนะครับแค่นี้ผมก็ใช้จ่ายเยอะนะครับ คือคดีผมเนี่ย ถึงศาลแล้วเนี่ยผมต้องโดนปรับหนึ่งแสนนะครับผมต้องโดนปรับหนึ่งแสน รอลงถ้ารอลงอาญานะก็ต้องโดนปรับอยู่ดีนะครับนะผมต้องใช้เงินเยอะผมถึงไม่อยากกระตกกระตากกระดิ้นอะไรนะครับผมก็เก็บเงินของผมไปเก็บเงินของผมไปนะครับแค่นั้นเองนะครับตำรวจตำรวจสารวัตรท่านมีเมตตาให้เวลาผมผมก็เก็บเงินไปนะครับผมถือว่าเป็นกรรมของผมนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็ถือว่าเป็นกรรมของผมผมก็ไม่ไปโทษใครนะครับนะ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ นะครับผมก็กราบขอโทษทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งก็กราบขอโทษด้วยถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือผิดใจนะครับผมธนันชีวสุดกราบขอโทษด้วยความจริงใจและจากใจนะครับนะ ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับกราบขอบคุณมากนะครับ